สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ เจ๊ตาเอาลาวพัฒนามาฝาก แนวทางลาวพัฒนาวันที่ 24 เนาะค่ะ แล้วก็เอาดอกไม้หอมๆ ขาวๆ สีขาวมาฝากนำเนาะ ลาวพัฒนาค่ะ วันที่ 24 2 ทุ่มครึ่ง แนวทางใหม่สี่เซียน ไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นกันค่ะ จ้า นี่ก็จะเป็นแนวทางของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ มีไผตามเจ๊ปากแดงบ่ค่ะพี่น้อง เจ๊ปากแดงเพิ่นเข้าเด้อค่ะ เข้าอีกแล้ว สองงวดติดแล้วเด้อ เจ๊ปากแดง วิ่งรูดเพิ่นเนาะ สองงวดแล้ว เจ๊ปากแดงเพิ่นก็บ่หลุดเนาะค่ะ เพิ่นก็เข้าตัววิ่งรูดอยู่รอบก่อน งวดที่แล้วเนาะค่ะ ของวันที่ 21 เนาะค่ะ ของมื้อคืนนี้วิ่งรูดเพิ่นเข้าทั้ง 2 ทั้ง 7 เนาะ 2 ก็เข้าทั้งบนล่างเนาะ 289 72 เนาะ สองตัวนี่ ตัวนี้ตัวเจาะเพิ่น แต่ว่ามันเป็นตัวกลับเนาะค่ะ มันเป็นอันเลขออก 272 เนาะค่ะ มันเป็น 27 เนาะ เจ๊ปากแดง มีไผหมานนำเจ๊ปากแดงบ่ค่ะ มีไผได้นำเพิ่นแน่ สายวิ่งสายรูดได้บ่น้อ ไผเป็นเอฟซีเจ๊ปากแดง กับขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงเด้อค่ะ เลขเพิ่นก็ถือว่าเข้าอยู่เนาะ สองงวดก็บ่ทันหลุดเนาะค่ะ เจ๊ปากแดงลาวพัฒนาของวันที่ 21 เนาะ มาเบิ่งโตใหม่ของเพิ่น มีไผได้นำบ่พี่น้อง คันได้ก็ดีใจนำเด้อ เจ๊ตาบ่ได้นำเพิ่นดอกเจ๊ตา หลายบรรดาเซียนๆ เนาะ เจ๊ปากแดงลาวพัฒนา วิ่งรูดค่ะ เพิ่นให้มา 4 กับ 6 สองตัวหกหาง สองตัวหกหาง 49 48 47 ค่ะ 65 64 63 ตัวเบิ้ลเพิ่นก็ 44 66 ค่ะ สามตัวสี่หาง 465 468 463 446 วันที่ 24 ค่ะ เป็นวันจันทร์ที่ 24 เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเด้อค่ะ ที่ยังเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเจ๊ตาเนาะ เอฟซีบ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ที่เข้ามาคอมเมนต์ ให้กำลังแรงใจเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ ต่อไปจะเป็นของเจ๊ตา ของเจ๊ตานี่หลุดไปคักเนาะพี่น้อง วันที่ 21 นี่ อันนี้อันใหม่ อันนี้แนวทางใหม่เอาไว้ข้างล่าง เดี๋ยวจั่งเอาขึ้นมาเล่า จั่งเอาขึ้นมาเว้าสู่ฟัง บ่เข้าบ่ย่างเด้อ เจ๊ตาเจ้า ไม่เดินเลย เป็นแนวใด พี่น้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ 21 ของเจ๊ตาหลุดไป วิ่งรูดก็บ่เข้า หนึ่งตัวก็ไม่มา กราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูง เอาใหม่ไปต่อเนาะค่ะ วันที่ 24 นี่ค่ะ เป็นวันที่ 24 ของเจ๊ตาพารวยเนาะ เป็นแนวใดเจ๊ตาเจ้าว่าซั่น เลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดา จักสิว่าจั่งใด กราบขอโทษขออภัยได้แต่ว่าจั่งซี้ล่ะ เจ๊ตาก็ใจก็อยากให้มันเข้าทั้งสามตัวพู้นล่ะเนาะ บ่อยากให้หลุดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เรื่องใจก็บ่อยากให้หลุดแล้ว ผู้คำนวณเนาะ เอฟซีเพิ่นก็ใจดีอยู่ดอก เพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอก เพิ่นบ่ว่าดอกเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เจ๊ตาให้วิ่งรูด 3 กับ 5 เด้อค่ะ วันที่ 24 สองตัวก็สี่หางคือเก่าค่ะ 37 36 52 51 เบิ้ล 33 กับ 55 สามตัวสามหาง 352 351 335 ค่ะ ตัวเน้นเจาะเจ๊ก็จะมี 52 กับ 36 ค่ะ เบิ้ล 33 55 เนาะ สามตัวสองหางค่ะ 352 ที่เน้นเจาะเนาะ ตัวเด่นของเจ๊ 335 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ คันผู้ใดจะตามของเจ๊ตา คันเอฟซีเจ๊ตาเนาะ เอฟซีเจ๊ตา แคปหน้าจอค่ะ ผู้ใดจะตาม จะไปนำ ตามต่อของเจ๊ตาเนาะค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ ไปลุ้นลาวพัฒนากัน 2 ทุ่มครึ่งกับเจ๊ตา ในวันจันทร์ที่ 24 เนาะค่ะ เอาเบิ่งต่อไปของล็อกเทียนทะเลค่ะ ล็อกเทียนทะเลเพิ่นก็บ่หลุดเนาะค่ะ เพิ่นก็เข้าอยู่ เข้ามาอีกแล้ว ตัววิ่งตัวรูด ก็ถือว่าสองตัวเข้าตัวหนึ่งเนาะค่ะ เลขเพิ่นบ่หลุดวันที่ 21 แล้วก็งวดก่อนเพิ่นก็บ่หลุดเนาะ เพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะ ของล็อกอุดรค่ะ ล็อกอุดรเพิ่นก็ ไผเป็นเอฟซีล็อกอุดร มีไผตามเพิ่นบ่ เอฟซี มีผู้ใดชอบบ่ค่ะ ชอบก็ตามไปต่อ พิจารณาซ่อมกันไปเนาะพี่น้อง มีหลายเซียนหลายท่านเนาะ แนวทางก็เลือกเอามักผู้ใดเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะค่ะ วันที่ 24 เพิ่นให้มาแล้วค่ะ เลขล็อกอุดรลาวพัฒนา วิ่งรูด 3 กับ 1 สองตัวหกหาง 37 36 35 17 16 15 ค่ะ เบิ้ลก็จะ 33 11 สามตัวสี่หาง 317 316 315 331 ค่ะ วันที่ 24 3 ทุ่มครึ่ง อย่าพลาดติดตามชมกันพี่น้อง ตัวเด่นตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นจะมีสี่หางเนาะ 37 17 35 15 ค่ะ สามตัวสองหาง 317 315 ค่ะ เลขล็อกอุดร เอฟซีของเพิ่นคันมีผู้ใดตามเนาะค่ะ ของเลขล็อกอุดร เพิ่นก็ถือว่าเดินอยู่เนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ คำนวณออกมาก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ชอบเฮาก็จัด ขัดเฮาก็ผ่าน เอาที่เฮาชอบเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ ต่อไปเนาะ ต่อไป เป็นแนวทางของเลขลับน้ำโสมเนาะค่ะ เลขลับน้ำโสมเพิ่นก็บ่หลุดเด้อค่ะ เข้าไปอีก วิ่งบน วิ่งบนล่างเพิ่นก็เข้า วิ่งรูด 3 เอ้ย วิ่งรูด 3 พะนะพี่น้อง โอ้ยเนาะ กล้าเว้าเนาะ วิ่งรูด 8 2 ค่ะ เข้าวันที่ 21 เนาะ เข้าไปเลย เข้าไปสองตัว วิ่งรูดบนล่าง 2 นะเนาะ 289 72 เนาะ สองตัวไม่มาเนาะ จับคู่ให้บ่ <laughs> จับคู่บ่ มันบ่มี 7 เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มี 82 เพิ่นเอาขึ้นมาวิ่งรูด ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ ก็ถือว่าเดินเนาะ ถือว่าเดินอยู่ค่ะ ก็น่าจับตามองอยู่เด้ เลขลับน้ำโสมนี่ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นเข้ามาอยู่ แนวทางเพิ่น เจ๊ตาบ่ทันได้เอามาให้เบิ่งประวัติเพิ่นเนาะ คลิปนี้จะมีสี่คนเด้อค่ะ คลิปนี้จะมีสี่เซียนดังเนาะ เลขลับน้ำโสมให้มาแล้ววันที่ 24 วิ่งรูด 5 กับ 2 ค่ะ สองตัวหกหาง 53 52 51 82 828 27 26 เบิ้ลก็จะมี 55 กับ 22 ค่ะ สามตัวสี่หาง 528 527 526 552 ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 24 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เอฟซีทุกท่านเนาะ จับตามองแล้วก็เน้นเจาะเพิ่นมีแค่สามหางเด้อค่ะ ของเลขลับน้ำโสม 28 52 26 แล้วก็สองหาง 528 526 ค่ะ เอาไว้พิจารณากันวันจันทร์เนาะค่ะ วันจันทร์ที่ 24 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ไปเที่ยวลาวพัฒนากับเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องน้อยๆ ของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบคุณเอฟซีที่มาให้กำลังแรงใจ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ เพิ่นเข้ามาติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัยเนาะ เดินทางไปไหนก็ให้มีโชค กลับมาให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ